คุณรู้หรือไม่ว่ามะเร็งเป็นโรคร้ายอันดับหนึ่งที่ฆ่าชีวิตของคนไทยมากที่สุด แถมยังมีอัตราผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นในทุกปี สาเหตุหนึ่งที่คุณคิดไม่ถึง นั่นก็คือ อาหารปิ้งย่างไงคะ ในอาหารปิ้งย่างอาจจะมีความอร่อยซ่อนอยู่ และเป็นที่โปรดปรานของใครหลายๆคน แต่ก็มีโทษที่ควรระมัดระวังอย่างมากเช่นกัน เช่น เสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เมื่อเราบริโภคอาหารปิ้งย่างมากเกินไป เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งค่ะ เนื่องจากมีไขมันและแคลอรี่สูง การทอดหรือย่างอาหารในอุณหภูมิสูง อาจจะทำให้เกิดสารพิษ เช่น โพลีเคชันอินทรีย์ หรือ พี เอ เอช เอส ที่เป็นตัวเร่งในการเป็นโรคมะเร็ง เสี่ยงต่อการเสียหายของเซลล์ เช่น ตับและไต การเสี่ยงต่อโรคทางเดินอาหาร การบริโภคอาหารที่ถูกทอดหรือไหม้มากเกินไป อาจทำให้เกิดปัญหาในระบบทางเดินอาหาร เช่น อาการอุจจาระร่วง การเสี่ยงต่อโรคระบบทางเดินหายใจ อาหารทอดหรือย่าง ในอุณหภูมิที่สูง อาจจะทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นสารอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจอีกด้วยนะคะ ดังนั้นการบริโภคอาหารปิ้งย่างควรเป็นส่วนน้อยในมื้ออาหารของเรานะคะ และควรระวังการบริโภคอาหารที่ถูกทอดหรือไหม้มากเกินไป ส่วนใครที่ชอบทานของปิ้ง ก็ต้องตัดรอยไหม้ออกก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารปิ้งย่าง ถ้าเป็นไปได้เราควรรับผิดชอบต่อผู้บริโภคด้วยการตัดรอยไหม้ออกให้ด้วยนะคะ ส่งต่อข้อมูลดีๆเหล่านี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบาย